ชื่ออะไร
ศิลานี อยู่อำเภอลานสัก
อ่า
บ้านบุงฝาง
อืม แล้วแล้ววันนี้จะมาคุยเรื่องอะไรเนี่ย
ก็ สบู่น้ำผึ้ง
สบู่น้ำผึ้งอะของอะไร
ของแอมเวย์
ของเมย์
ค่ะ
ใช้
ใช้ ใช้ประจำมาหลายปีแล้ว
ใช้ประจำ ใช้ประจำมาหลายปีแล้ว อ่า
ตั้งแต่ยังไม่รู้จักกันก็ใช้อยู่
อ่าประมาณสักกี่ปีเนี่ยคือ
อุ้ยต่างก็ อุ้ย
เป็นสิบปีได้ไหม
ยี่ยี่เกินแล้ว
เกินแล้ว
ต่างก็อยู่กรุงเทพ
ตั้งแต่อยู่กรุงเทพ อืม
ตั้งตั้งแต่แอมเวย์นำเข้าใหม่ๆอ่ะ ตอนนั้นเพื่อนมันก็สมัครอยู่
อ่า สมัคร
เออ
อืมเอามาแนะนำให้
อืม
อ่ามันมันเป็นยังไงมันถึงใช้มาตลอด
คือใช้ หน้ามันมันหน้ามันก็ดีขึ้นแล้วก็รูขุมขนน่ะ
อ่า
ตามหน้าเราเนาะเราก็ไม่ได้บำรุงอะไรมากมายแต่ก็ใช้ตัวนี้มันมันดีขึ้น
อ่า มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ไม่มี
ไม่ไม่ตอนตอนแรกเลยที่เราไม่ได้ใช้สบู่อะหน้าเรามีปัญหาอะไรไหม
ตอนแรกก็หน้าเราก็ หน้าเราก็กล้านเนาะตามอายุแต่ใช้ตัวนี้
อืม
แต่อย่าง อย่างอื่นก็ไม่ค่อยได้บำรุงอะไรหรอกแต่ก็ใช้ตัวเนี้ยประจำอืม
อืม ประจำ อืม รู้ว่าเป็นสบู่น้ำผึ้ง
รู้
อ่า นี่ เรียกว่า สามสามก้อนนี่ใช้นานไหมนะ
อุ้ยนาน
นะ
นานเพราะว่าเราเราใช้
ใช้ ฟอกทั้งตัวหรือฟอกเฉพาะหน้า
ไม่ไม่ไม่ ใช้เฉพาะหน้า
โอ้ <laughs> ใช้
ใช้เฉพาะหน้า
ใช้เฉพาะหน้า
เออ
เออ
นานอยู่ก็
ฟองมันเป็นยังไงฟองอะ
ฟองก็ นิ่ม
นะ
นิ่มเหมือนน้ำผึ้งอ่ะพูดง่าย
เออเหมือนน้ำผึ้งเลย
เออ
เออ
ลูกมันเอาไปช่วยใช้ด้วย
เนี่ยนะ
อืม เอาไป
อ๋อลูกเอาไปช่วยใช้ด้วย
อืม
เออ ก็แบ่งแบ่งกันไปทั้งหมดมีกี่ก้อน
แบ่งกันไป สามก้อน
สามก้อนเนาะ
ในหนึ่งกล่องมีสามก้อน
เออ
นี่ นี่
นี่นี่ นี่เรียกว่าซื้อมาแล้วยังไม่ได้ใช้เลยสิ
อันนี้ยังไม่ได้แกะ
อันนี้ยังไม่ได้แกะ
ยังไม่ได้แกะเพราะว่าอันเก่าเพิ่งจะ หมดสุดท้ายน่ะ
อืม มันเก่าก็จะหมด นะ แล้วสมัครเป็นสมาชิกอยู่
ตอนนี้สมัครอยู่ก็หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
ต่อต่อกันมาหลายปีแล้ว
ต่อต่ออายุมาเรื่อย
อ่าต่อมาหลายปีแล้ว
เออแล้วนอกจากสบู่แล้วใช้อะไรอีก
ตอนนี้ก็กินกระเทียมอยู่
กินกระเทียมอัดเม็ดอยู่
อืม กระเทียมอัดเม็ด
เอ่อกินหมดหรือยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
อืม
มีโครงการว่าจะซื้อใหม่ไหม
ซื้อ
เลย <laughs> ว่าจะซื้อใหม่
เออ คือ เราเป็นอะไร เราก็สังเกตตัวเราเองเนาะบางทีมันมัน
อ่า สังเกตตัวเราเอง
สังเกตตัวเอง
กินแล้วรู้สึกดีขึ้นไหม
โดยภาพรวมก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
ที่เราเป็นนะ
อ่า
แล้วแต่เราจะเป็นอะไรก็ว่าไป
อ่า
อืม
โดยภาพรวมแล้วก็ดีขึ้น
ภาพภาพรวมดีขึ้น
อ่า แล้ว อยากอยากจะรู้เรื่องสินค้าตัวอื่นอีกไหม มันมีตัวใหม่ออกมาอีกนะ ชื่อตัวบำรุงตับ
อืม
รีวีท็อกที่ส่ง รายละเอียดมาให้ใน ในวิดีโอที่
อืม
ใน Messenger นะ แต่ยังไม่ได้ดูใช่ไหม
ยังไม่ได้ดู
ยังไม่ได้ดูเป็นวิดีโอ
นะ
<laughs> เออ
ของ ไม่ใช่กระเทียมใช่ไหม
ไม่ใช่กระเทียมตัวใหม่ ตัวรีวีท็อก แล้ว ทำอาชีพอะไรตอนเนี้ย
ค้าขายอยู่กับบ้าน
อยู่กับบ้าน
อยู่กับบ้านค้าขาย
เป็นเจ้าของร้านขายของชำ
จ้ะ
ขายดีไหมช่วงนี้ขายดีไหมเศรษฐกิจ
ไม่ดี
ไม่ดี
<laughs> ไม่ดีเลย
<laughs> ไม่ดีเลย
ถ้าเทียบกับ ห้าปีที่แล้วนี่ แย่เยอะ
เออ เออ แย่แย่กว่าสมัยก่อน
แย่กว่าสมัยก่อนเยอะ
อ่า แล้วเรารู้ไหมว่า แอมเวย์เนี่ยทำเป็นธุรกิจได้
ก็พอรู้แต่
พอรู้ อืมว่าทำเป็นธุรกิจได้
ไม่ได้ทำ เออ
อืมแต่ยังไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
ยังไม่ได้ทำอืม ลูกลูกสาว ใช้สบู่ด้วยหรือเปล่า
ใช้เอาไปใช้อยู่
แล้ว เขาเขาว่ายังไงบ้างลูกสาว
มันก็ เด็กวัยรุ่นเนาะมันก็ มันก็ดีขึ้นอ่ะ
มัน
มันก็ว่ามันดีอ่ะ
มันว่ามันดี
เออ
เออ
ว่ามันดี
เด็กวัยรุ่น
จ้ะ
อ่าแล้ว
แต่เขาจะใช้ตัวอื่นอะไรยังไงเราไม่รู้แต่
คุณคุณพ่อบ้านอะไรได้ใช้มั้งป่ะ
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้
<laughs>
<laughs> แต่ตัวนี้น่าจะได้ใช้แหละตัวรีวีท็อกเนี่ย
เขา
บำรุงตับ
อืมเขา
เพราะว่า ตับเป็นอวัยวะที่น่าต้องดูแลเนาะ
อืม
เออ เห็น เห็น ว่า เป็นคนรักสุขภาพเหมือนกันเนาะ
จ้าจ้า
พ่อพ่อพ่อบ้านนะเนาะ
จ้า
อ่า โอเคมีอะไรจะคุย ต่อเนื่องอีกไหม มี เกี่ยวกับเรื่องสินค้าอยากแนะนำอะไรเพื่อนๆชวนมาใช้กันอะไรเงี้ย
ก็ จริงๆสินค้าแอมเวย์ก็ดีทุกตัวนะอยู่
อืม อืม
มี กำลังซื้อตัวไหนก็ก็อยากให้ใช้
อยากให้ใช้
อืม
อ่า
ดีทุกตัว
ดีทุกตัวเลยนะ
เพราะว่ารู้จักมานาน
อ่าคือใช้แล้วไม่ผิดหวัง
ใช้แล้วไม่ผิดหวัง
โอ้อ่าอ่า
เนาะ
โอเคโอเค <laughs> อา
<laughs> โอเค่จ้า
จ้า